วันนั้นเป็นวันที่ฉันไม่คิดว่าชีวิตจะมีอะไรเปลี่ยน แต่เสียงน้ำดังซู่ซู่ใต้บ้านกลับเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ฉันยืนงงอยู่กลางครัว น้ำไหลออกมาจากใต้ซิงค์เหมือนมันตั้งใจจะเอาคืนอะไรสักอย่าง ฉันถอนหายใจแรงๆ ทั้งที่ในบ้านมีแค่ฉันคนเดียว ฉันชื่อนิยา อายุ ยี่สิบแปด บ้านฉันอยู่ระยอง เป็นบ้านชั้นเดียวเล็กๆ ที่อยู่คนเดียวมาหลายปี ตั้งแต่เลิกกับแฟน ชีวิตก็เรียบง่าย ทำงาน กลับบ้าน นอน ฟังเสียงพัดลมกับความเงียบเป็นเพื่อน ฉันไม่ใช่คนขี้เหงา แต่บางวันความเงียบมันก็พูดดังเกินไป ฉันก้มลงดูท่อ เห็นน้ำหยดไม่หยุด มือฉันสั่นนิดๆ เพราะไม่รู้จะทำยังไง โทรหาช่างในเน็ตก็ไม่มีใครรับ ฉันนึกถึงบ้านข้างๆ ที่มีลุงคนหนึ่งอยู่คนเดียวเหมือนกัน ลุงเป็นช่างประปา ได้ยินจากคนแถวนี้ว่าแกใจดี ฉันยืนลังเลอยู่หน้าประตูบ้านตัวเองพักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเดินออกไป เคาะประตูบ้านลุง เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา ประตูเปิดออกช้าๆ ลุงยืนอยู่ตรงหน้า ใส่เสื้อยืดเก่าๆ เปื้อนคราบน้ำมันนิดหน่อย แกมองฉันแล้วยิ้มบางๆ มีอะไรหรือเปล่าหนู ฉันพูดเสียงเบาเหมือนเกรงใจ ลุงคะ ท่อที่บ้านหนูแตก ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ ลุงพยักหน้า ไม่ถามอะไรเยอะ หยิบกล่องเครื่องมือแล้วเดินตามฉันมา ระหว่างทางฉันรู้สึกอึดอัดแปลกๆ เหมือนมีคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว แต่ก็รู้สึกอุ่นใจในเวลาเดียวกัน พอเข้าบ้าน ลุงก้มลงดูท่อ น้ำยังหยดไม่หยุด เสียงมันดังอยู่ในความเงียบของบ้านฉัน ลุงพูดขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงจัดการให้ ฉันยืนพิงผนังมองแผ่นหลังลุงที่ก้มทำงานอย่างตั้งใจ ฉันไม่รู้ทำไมถึงสังเกตมือแก มือที่ดูหยาบแต่ขยับอย่างเบามือเหมือนคนที่คุ้นเคยกับการซ่อมแซมสิ่งที่พังมานาน ระหว่างที่ลุงทำงาน เราคุยกันนิดหน่อย คุยเรื่องอากาศ เรื่องน้ำประปา เรื่องบ้านเงียบๆ ฉันเผลอพูดว่า บ้านหนูอยู่คนเดียว บางทีก็เงียบเกินไป ลุงหัวเราะเบาๆ ลุงก็เหมือนกัน อยู่คนเดียวมานานแล้ว คำพูดนั้นมันไม่ได้พิเศษอะไร แต่ฉันกลับรู้สึกเหมือนมีใครเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย ลุงซ่อมท่อเสร็จ น้ำหยุดไหล ฉันโล่งใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก เท่าไหร่คะลุง ฉันถาม ลุงส่ายหน้า ไม่เอาหรอก แค่นี้เอง บ้านใกล้กัน ฉันยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดขอบคุณซ้ำๆ ลุงกำลังจะกลับ แต่ฉันกลับพูดออกไปโดยไม่ทันคิด ถ้าลุงว่าง แวะมานั่งคุยกันบ้างก็ได้นะคะ บ้านมันเงียบ ลุงมองฉันนิดนึงก่อนจะยิ้ม ถ้ามีโอกาสนะ ประตูบ้านปิดลง ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ฉันยืนมองพื้นครัวที่แห้งสนิท ใจฉันกลับไม่สนิทแบบนั้น คืนนั้นฉันนอนฟังเสียงบ้าน เสียงลม เสียงตัวเองหายใจ แล้วคิดถึงรอยยิ้มของลุงโดยไม่รู้ตัว ฉันบอกตัวเองว่านี่ก็แค่ความรู้สึกชั่วคราว แค่ความขอบคุณ แต่ลึกๆ ฉันรู้ว่ามันเริ่มมีอะไรบางอย่างซึมเข้ามาในชีวิตเงียบๆของฉันแล้ว และฉันยังไม่รู้เลยว่าการเปิดประตูบ้านวันนั้น จะพาฉันไปไกลแค่ไหน หลังจากวันนั้นผ่านไป บ้านฉันก็ไม่ได้เงียบเหมือนเดิมอีกแล้ว ทั้งที่ความจริงมันก็ยังเป็นบ้านหลังเดิม โต๊ะเดิม ห้องเดิม แต่ความรู้สึกข้างในฉันมันเปลี่ยนไป ฉันเริ่มตื่นเช้าขึ้นมา แล้วเผลอหันไปมองประตูบ้านเหมือนรอใครสักคน ทั้งที่ก็รู้ว่าไม่มีนัด ไม่มีใครจะมา ฉันพยายามบอกตัวเองว่าอย่าคิดมาก ลุงก็แค่คนใจดีที่มาช่วยซ่อมท่อ แต่ความรู้สึกบางอย่างมันไม่ยอมเชื่อฟังเหตุผล วันต่อมา ฉันเอาผลไม้ไปฝากลุงที่บ้านข้างๆ แค่จะขอบคุณให้มันจบๆ แต่พอแกเปิดประตูออกมา ยิ้มแบบเดิม ใจฉันก็เต้นแรงเหมือนคนทำผิด ลุงถามด้วยน้ำเสียงธรรมดา ท่อเป็นยังไงบ้าง ฉันพยักหน้า เรียบร้อยดีค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ลุงรับผลไม้ไป แล้วชวนฉันนั่งคุยใต้ถุนบ้าน แกชงกาแฟรสเข้มมาให้แก้วหนึ่ง ฉันไม่ถนัดดื่มกาแฟ แต่วันนั้นกลับดื่มได้เฉยๆ เราคุยกันเรื่องชีวิต ลุงเล่าให้ฟังว่าอยู่คนเดียวมานาน ผ่านอะไรมาเยอะ เมียจากไปตั้งแต่ลูกยังเล็ก แล้วลูกก็ย้ายไปทำงานต่างจังหวัด เหลือแค่บ้านกับงานช่าง ฉันฟังเงียบๆ รู้สึกเหมือนกำลังฟังใครสักคนเล่าความเหนื่อยที่ไม่เคยมีใครถาม ฉันเองก็เล่าเรื่องตัวเอง เรื่องการอยู่คนเดียว เรื่องวันที่กลับมาบ้านแล้วไม่อยากเปิดไฟ เพราะมันทำให้รู้สึกว่าไม่มีใครรออยู่ ลุงพยักหน้าเหมือนเข้าใจ ไม่ปลอบ ไม่สอน แค่นั่งฟัง นั่นแหละที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจอย่างประหลาด หลังจากวันนั้นเราเจอกันบ่อยขึ้น ไม่ได้ตั้งใจ แต่เหมือนจังหวะมันพาไป บางวันลุงแวะมาดูท่อ ดูก๊อก บางวันแค่มานั่งคุย ฉันเริ่มชงกาแฟได้เก่งขึ้น เริ่มทำกับข้าวเผื่ออีกหนึ่งจานโดยไม่ต้องคิดมาก ความใกล้ชิดมันไม่ได้มาแบบหวือหวา มันมาแบบเงียบๆ เหมือนน้ำที่ซึมเข้าพื้นทีละนิด จนวันหนึ่งฉันเผลอถามลุงว่า ลุงไม่กลัวเหงาหรอคะ ลุงหัวเราะเบาๆ กลัวสิ แต่ก็อยู่กับมันมานาน คำตอบนั้นทำให้ฉันเงียบไปนาน เพราะฉันเองก็กลัวเหมือนกัน เราไม่เคยพูดถึงความสัมพันธ์ ไม่เคยเรียกมันว่าอะไร แต่ฉันรู้ว่าหัวใจตัวเองเริ่มพึ่งพาการมีอยู่ของลุงมากขึ้น คืนหนึ่งฝนตกหนัก ไฟดับ บ้านฉันมืดสนิท ฉันนั่งกอดเข่าอยู่คนเดียว เสียงฝนกับความเงียบทำให้ใจฉันสั่น ฉันโทรหาลุงโดยไม่รู้ตัว ลุงรับสายทันที เป็นอะไรหรือเปล่า ฉันพูดเสียงสั่น ไฟดับค่ะ ไม่นานลุงก็มา ยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมไฟฉาย แค่เห็นแกยืนตรงนั้น ใจฉันก็โล่งเหมือนมีใครมาดึงขึ้นจากที่มืด เรานั่งคุยกันในความมืด เสียงฝนดังเป็นฉากหลัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกินเลย แต่ความใกล้ชิดในคืนนั้นกลับชัดเจนกว่าทุกครั้ง ฉันเริ่มถามตัวเองว่าที่รู้สึกอยู่นี่มันคืออะไร ความผูกพัน ความเคยชิน หรือความรัก วันเวลาผ่านไป ความรู้สึกนั้นไม่จาง กลับชัดขึ้น จนวันหนึ่งฉันเริ่มรู้สึกแปลกกับร่างกายตัวเอง เหนื่อยง่าย คลื่นไส้ ฉันไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งวันที่ผลตรวจอยู่ในมือ ฉันนั่งนิ่งอยู่นาน ใจมันว่างเปล่าเหมือนถูกดึงออกไปทั้งก้อน ฉันรู้ว่ามันหมายความว่าอะไร และรู้ด้วยว่าชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันไม่ได้บอกใครทันที นั่งคิดอยู่หลายวัน จนสุดท้ายก็เลือกไปหาลุง ฉันนั่งตรงข้ามแก มือสั่น เสียงสั่น ลุงคะ หนูมีเรื่องจะบอก ลุงมองหน้าฉัน สีหน้าจริงจัง ฉันพูดช้าๆ หนูท้องค่ะ ความเงียบปกคลุมอยู่พักใหญ่ ลุงไม่ได้พูดอะไร แค่ก้มหน้า หายใจลึก ฉันรีบพูดต่อ หนูไม่ได้คาดหวังอะไร หนูแค่อยากบอกความจริง ลุงเงยหน้าขึ้น ดวงตาแกไม่ได้ตกใจ แต่เต็มไปด้วยความหนักใจ ลุงขอโทษ แกพูดแค่นั้น คำขอโทษที่ไม่ได้ดัง แต่หนักมาก ฉันไม่ได้ร้องไห้ตอนนั้น แค่รู้สึกว่าความจริงมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะหนี ลุงบอกว่าจะรับผิดชอบ แต่ฉันส่ายหน้า ฉันไม่ได้ต้องการสัญญาใหญ่โต ฉันแค่ต้องการความชัดเจนกับชีวิตตัวเอง หลังจากวันนั้นเราคุยกันน้อยลง ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะต่างคนต่างต้องคิด ฉันใช้เวลานั่งอยู่กับตัวเอง ทบทวนทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่ท่อแตก วันที่เปิดประตูให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิต จนถึงวันนี้ที่มีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ข้างใน ฉันตัดสินใจเดินหน้าต่อ เลือกดูแลตัวเอง เลือกรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ลุงยังแวะมาดูเป็นระยะ ไม่ได้ใกล้เหมือนเดิม แต่ก็ไม่หายไป วันหนึ่งฉันยืนมองบ้านตัวเอง มองท่อที่เคยแตก แล้วนึกถึงว่าชีวิตคนเราก็เหมือนท่อ บางทีมันพังเพราะแรงดันที่สะสมมานาน ไม่ใช่เพราะวันใดวันหนึ่ง ฉันไม่โทษใคร ไม่โทษตัวเอง แค่ยอมรับว่าความเหงาและความใกล้ชิดมันทำให้เราพลาดได้ง่าย และผลของมันเราต้องเป็นคนรับเอง วันนี้ฉันยังอยู่บ้านหลังเดิม ในระยอง บ้านที่เคยเงียบ แต่ไม่ว่างเปล่าเหมือนก่อน ฉันเรียนรู้ว่าบางความสัมพันธ์ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ตลอดไป แต่เกิดมาเพื่อสอนอะไรบางอย่างกับเรา และฉันก็จะจำบทเรียนนั้นไปตลอดชีวิต